สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้องจ๋า
สวัสดี เอาไม่มาเป็นอีสานเลยเมื่อกี้ ค่ะ คันนี้อะไรเอ่ย
ค่ะ Nissan Teana ไม่ล้าสมัยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
น้องจ๋าเป็น Nissan Teana รุ่นปี
อืมจ้ะ
สองพันสิบสี่ นะคะ
อืมเป็นตัว
เป็นรุ่น XV ซันรูฟ่นะคะอ่ะเรามาดูกระจังหน้ากันนะคะ
อาค่ะ
เห็นไหมคะว่าสวยงามมากๆเลยนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ
ค่ะ อืมภายนอกสวยมาก ค่ะ
มีเซ็นเซอร์ สอง จุดนะคะ
อ่าเส้นจุดสองจุดเพียงพอไหมปกติ
พอนะคะเพียงพอนะคะเรามาดูด้านข้างกันนะคะ
พอเนาะอืม
น้องจ๋าจะเห็นได้ว่าแม็กนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ
อ่า
เห็นไหมคะนิสสัน
อันนี้พร้อมใช้งานไหม
พร้อมใช้งานเลยนะคะ
อืมขอบสิบเจ็ดเนาะ
จ้ะยางใหม่ๆเลยใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะแล้วก็กระจกนะคะ
ค่ะ อืม พอดีกับตัวรถด้วย
สีเดิมสีเดียวกับ
ค่ะ อ่ะ นี่ไง กล้องนะคะกล้องมุมอับนะ
อ่าจ้ะ ใช่ใช่ใช่เป็นสีเดียวจากโรงงานพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ
อืม ค่ะ สีนี้เรียกว่าสีอะไร
สีขาวมุกเนาะขาว
อ๋อ แบบไม่ขาวเกินไปแบบขาวมุก
จ้ะ ใช่ใช่
ตัวนี้มีแบบว่าขอบเป็นคิ้วด้วยนะ
ตัวนี้
กันกันฝนกันสาดเงี้ยเนาะ
ใช่กันสาดเราก็มีให้พร้อมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อม keyless นะคะ ตรงประตูนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ
อืม ค่ะ อันนี้แบบใช้งานง่าย
เรามาดูด้านหลังกันนะคะ คุณน้องจ๋าไฟเลี้ยวจะเห็นได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ
อ่า ตัวนี้เครื่อง สองจุดห้า
ใช่จ้ะเนี่ย XV นะคะ
อืมด้านด้านหลัง
ตัวนี้
ค่ะ เซ็นเซอร์สี่จุด
จ้ะเซ็นเซอร์สี่จุด
มีกล้องด้วยนี่
ใช่พร้อมกล้องด้านหลังนะคะ
กล้อง
เดี๋ยวเรามาเปิดด้านหลังให้ดูนะ
ค่ะ โลโก้ Nissan Teana ยังอยู่ครบนะคะ
คะ คันนี้ค่ะยางอะไหล่ครบนะคะ
ค่ะ ค่ะอุปกรณ์เนาะ
ครบครบครบ หมดเลย
อืม
เดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูข้างในไหมคะ
ได้เลยจ้า
อ่า ข้างในตัวนี้น่าจะกว้างนะ
ใช่ใช่อ่ะ
ค่ะ ดูจากข้างหลังแล้ว
เรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ
ได้เลย
อ่ะเรามาพบกับด้านในกันนะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้านะคะ ด้านหน้าถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่กว้างมาก ปกติรถคันอื่นเนาะ มันก็จะตรงนี้ก็จะติดนิดนึง
ใช่
แต่ตรงนี้กว้างมาก
ด้านหน้าหนูเห็นไหมว่าเข้ามาจะเห็นเป็น
อ่า ใช่ลายไม
ลายไม้สว้ยงามนะคะจ้ะ
อ่าหรูหราค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ
อืม
ในตัวเลยนะคะแอร์เห็นไหมจ๊ะ
ค่ะ เห็นเห็นค่ะ
มันจะมีสองฝั่งเลยนะคะปรับได้นะคะ
อืม ออปชั่นเยอะเนาะตัว่นี้ค่ะ
ใช จ้ะ
แล้วก็อ่ะ
ตัวนี้เป็นช่องนะคะ
คอนโซลกลาง
ส
มีเยอะแยะเลย
อ่ะ ลายไม้สวยงามสามารถวางอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยชาร์จแบตไปในตัวมีวิทยุอะไรฟังพร้อมนะคะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะจ๊ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เป็นตัวนี้เป็น Engine Start เนาะ Start ง่ายไหม่เมื่อกี้
ใช ใช่ง่ายมากค่ะ
อืม ค่ะ
<laughs> อ่ะเราจะดูช่องเก็บของนะคะ
โอ
มันเป็นสองชั้นนะคะ
้
เห็นไหมคะลึกมากหนูจะใส่อะไรใส่ได้เลย
อ๋อค่ะ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย อืม
มีความลับอะไรสามารถปิดได้นะคะ
อืม ซ่อนเงินผัวอีกแล้ว
<laughs>
ค่ะ อ้าว นี่เห็นแล้ว มีซันรูฟ
อ่า ตัวนี้เราก็มีที่ช่องใส่
อ
แว่นตานะคะเรียบร้อยนะคะ
ืมค่ะ อ่าดูตัวนี้หน่อย
อ่าเออแต่ตัวนี้เป็น
อ่า
รุ่นซันรูฟนะคะ
ค่ะ
เปิดรับอากาศได้นะคะ แต่ถ้าเกิดฝนตกแดดร้อนขึ้นมาก็ไม่ต้องเปิดนะ <laughs> อ่าได้เลยนะจ๊ะเอาหัวโผล่ขึ้นไปได้เลย
เป็นหมาได้ไหม แบบหมารับลมเงี้ย อ่า
จะเห็นได้ว่าด้านกลางนะคะ น้องจ๋ามีที่ใส่ของอีกนะคะ
ค่ะ อืมแล้วก็ power outlet ใช่ไหม
ใช่เอาคุณน้องเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ ความหรูหรา ด้านหลังเนาะ ดูด้านหลังกันค่ะป่ะ
อ่ะจ้ะ โอ้กว้างมากๆเลยนะคะ
โกรธ
ดูขาน้องจ๋า
ค่ะ ขาเหลือหัวเหลือ
ใช่
ค่ะ อันนี้มีไฟ
ไฟเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าด้านหลังแอร์เย็นฉ่ำไหมคะ
อืม เย็นค่ะเย็น
เพราะว่ามันมีแอร์อยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะคะใช่
อ่า เราไม่ต้องแย่งกันอีกแล้ว หันไปคนละทาง
หันไปคนละทิศละทางได้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาปูพื้นมาหรือเปล่าคะ หรือว่ามันมีกับตัวรถ
ใช่ใช่มันมากับตัวรถเลยนะคะ
อ๋อ ก็คือแบบว่าเจ้าของเดิมอาจจะดูแลด้วยแหละ
ตัวนี้สวยงามมากๆ ใช่จ้ะ
ค่ะ
คันนี้นะคะบอกไว้ก่อนนะคะ น้องจ๋าคันนี้เป็น Nissan Teana นะคะปี
ค่ะ
สองพันสิบสี่ นะคะ
อืม
รุ่น XV นะคะ รู้ไหมคะราราคามันเท่าไหร่เอ่ยคุณน้องจ๋าบอกว่าราคาจับต้องได้นะคะ
ค่ะ อ่า ตอนนี้ไม่มีในป้ายแดงไม่มีขายแล้วดีกว่าค่ะ
อ่า ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
อืม
ผ่อนได้สูงสุดที่
ค่ะ
เจ็ดสิบสองงวดเลยนะคะ
อ๋อ
งวดละเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
น้องจ๋าสนใจไหมจ๊ะ
อืม ฮะ ก็สนใจอยู่นะ แต่ไม่มีตังค์อะสิค่ะ
<laughs>
ให้ลูกค้าเขามาซื้อดีกว่า
คนไหนที่เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ใครสนใจนะคะน้องจ๋า
ค่ะ
ติดต่อที่ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม มาได้เลยนะคะติดต่อปอนปอนนะคะ
ค่ะ อ่า คอนแทคด้านล่างนี้เลย บ๊ายบาย